เรื่องราวเริ่มต้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ประธานสภานักเรียนคนเก่า กิ๊บเก๋ ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เจนจิรา นักเรียนใหม่ ก็ลงสมัครชิงตำแหน่งเช่นกัน เจนเป็นนักเรียนที่มีอุดมการณ์ที่ต้องการนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่โรงเรียน
หากดิฉันได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน ดิฉันจะทำให้โรงเรียนพัฒนา สะอาด น่าอยู่ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ โปรดเลือกเบอร์หนึ่งพรรคพลังนักเรียนค่ะ
หากดิฉันได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน จะเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งในโรงเรียน พัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้า ปลอดยาเสพติด สะอาดร่มรื่น น่าเรียน มีกิจกรรมหลากหลาย และเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน โปรดเลือกเบอร์สองพรรคโรงเรียนก้าวหน้า
ครับนักเรียนขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนผู้สมัครสภานักเรียนเขาหน่อยครับ
ครูมิ่งเมือง ต้องคอยจับตาดูการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผอ.รู้สึกไม่ชอบมาพากล เรื่องการทุจริตจะต้องไม่มีโดยเด็ดขาด ฝากด้วยนะคะ
รับทราบครับท่านผอ
โปรดเลือกเบอร์หนึ่งพรรคพลังนักเรียน อ้าวน้องๆจะไปไหนกัน ฝากเลือกพี่ด้วยนะเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองพรรคโรงเรียนก้าวหน้า และเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน
ไอฉันว่าเราใส่ร้ายเจนกันดีกว่า พรรคเราจะได้ชนะการเลือกตั้งสภานักเรียน
ก็ดีเหมือนกัน น้อง ๆ สนใจแต่พรรคของเจน
พรรคโรงเรียนก้าวหน้า
นี่พวกเรารู้ไหมทำไมเจนถึงย้ายมาอยู่โรงเรียนเรา เพราะเจนมีเรื่องชู้สาวกับครูพละไงทำให้ต้องโดนไล่ออก
ฮะ จริงเหรอ ว่าแล้ว ย้ายมาโรงเรียนเราทำไม
มะนาว เอาเงินนี่ไปซื้อขนมนะ เรารู้ว่าที่บ้านเธอไม่มีเงินให้เธอมาโรงเรียน อย่าลืมเลือกเราเป็นประธานนักเรียนด้วยนะ
แบบนี้เขาเรียกว่าซื้อเสียงรึเปล่ากิ๊ฟ
ไม่ใช่ แบบนี้เขาเรียกว่าน้ำใจ ถ้าเราได้เป็นประธานนักเรียนเราจะให้มากกว่านี้อีก
โปรดเลือกเบอร์สองพรรคโรงเรียนก้าวหน้า แล้วเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันโปรดเลือกเบอร์สองพรรคก้าวหน้า แล้วเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน น้องๆคะอย่าลืมเลือกด้วยนะคะ โปรดเลือกเบอร์สองพรรคโรงเรียนก้าวหน้า แล้วเราจะก้าวหน้าด้วย
เมื่อสิ่งต่างๆ ดูสิ้นหวังสำหรับเจน มีนักเรียนที่ตัดสินใจจะต่อต้านการทุจริตของกิฟ พวกเขาเปิดโปงกลยุทธ์ที่ผิดจรรยาบรรณต่อครูและผู้บริหารโรงเรียน และเรียกร้องกระบวนการเลือกตั้งที่ยุติธรรม
ครูคะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
มีเรื่องอะไรลูก
ครูคะ เจนถูกกิ๊ฟใส่ร้ายค่ะ และกิ๊ฟก็เอาเงินซื้อเสียงด้วยค่ะ
มีหลักฐานไหมลูก
มีคนถ่ายคลิปตอนกิ๊ฟซื้อเสียงด้วยค่ะ
จริงด้วย ขอบคุณมากที่หนูรักความเป็นธรรม และร้องเรียนเรื่องทุจริตในครั้งนี้ เดี๋ยวคุณครูจะนำเรื่องแจ้งท่านผอ.และดำเนินการขั้นเด็ดขาดหนูไม่ต้องห่วงนะครับ
ประกาศสภานักเรียนโรงเรียนบ้านแก่ง เนื่องจากโรงเรียนตรวจพบการทุจริตซื้อเสียงในการเลือกตั้งสภานักเรียนครั้งนี้ จึงขอตัดสิทธิ์เด็กหญิงกิ๊บเก๋อยู่นาน ออกจากการสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานสภานักเรียน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขอแสดงความยินดีกับประธานสภานักเรียนคนใหม่ของโรงเรียนเรา เด็กหญิงเจนจิลารักธรรม พรรคโรงเรียนก้าวหน้าครับ เย้
เมื่อเจนได้เป็นประธานสภานักเรียนคนใหม่ โรงเรียนเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก เจนและทีมงานของเธอทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกและโปรแกรมการศึกษาของโรงเรียน พวกเขายังเริ่มรณรงค์ต่อต้านการทุจริตและสนับสนุนให้นักเรียนคนอื่นๆลุกขึ้นต่อต้านด้วย การทุจริตคอร์รัปชันจะพ่ายแพ้ได้หากนักเรียนร่วมมือกันและแสดงจุดยืนต่อต้านการทุจริต เมื่อเราเลือกได้ ก็ควรเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง